ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับ DreadOut เขาเกิดมาเพื่อถ่ายคลิปที่ 13 นะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้ทำการต่อสู้กับผีโปรโตไกส์ไปที่คอยสิงสู่เรา แล้วก็ผลักเราให้กระเด็นปาของใส่เรา จนเรานี่เจ็บปวดรวดร้าวไปเยอะเลย ตอนนี้เราเล่นงานจนเขาโมโหร้าย ทำลายกระจายโต๊ะจนกระจุยแล้ว แล้วก็สามารถกลับขึ้นมาที่ชั้น2ได้อีกครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วเราเหมือนจะไปฝั่งซ้าย รอบนี้เราไปฝั่งขวาบ้าง เป็นโถงแบบกว้างๆเลย เปิดไม่ได้ โอ้ เอาเพลงมากดดันกันอีกแล้ว
หรือว่าเสียงยุง
วีวีวี โอ้โห อาจจะมีอะไรเล่นอยู่ข้างล่างก็ได้นะ ไม่มีแฮะ ว่างแท้ กระจกแตกอยู่ตรงนั้นด้วยนะ โอ้กระจกแตกหลายที่เลย ประตูด้วย ลองไปส่องกันดูดีกว่า
กระจกแตกพวกนี้คือมีใครบางคนเข้ามาโดน
เปิดไม่ได้
ผีป้าเล่นงานนะแล้วก็ใช้วิธีเดียวกับที่เราทำ
<laughs> ทุกคนคือรู้เลยใช่ไหมว่าต้องถ่ายรูป
แต่ว่าคนที่เหลือ คนพวกนั้นอาจจะไม่รอดแล้ว ก็เลยแบบ ผีป้าเลยยังอยู่
เหลือแค่ซูเปอร์ลินดาคนเดียวที่ยังคงสามารถรอดชีวิตมาจนถึงตอนนี้ได้ คราวนี้เปิดได้ไหมเนี่ย นี่ ครั้งที่แล้วผลักฉัน ครั้งนี้ฉันก็จะเปิดอีก ขวาร้ายซ้ายดีนะครับ ตามโบราณว่าไว้ เพราะฉะนั้น เราก็ ต้องไม่ดื้อนะครับ เป็นเด็กเป็นเล็กต้องรู้จัก ฟังคำเตือนของผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะไปฝั่งดี ซึ่งสุดท้ายก็มาบรรจบอยู่ที่ห้องเดียวกัน เลือกห้องไหนก็มีค่าเท่ากันเลย แต่ว่า เหมือนเป็นลานไฟบอสไงก็ไม่รู้นะ ไม่มีเงาเราอ่ะ ลินดาเป็น super
กระจกนี่แตกทุกบาน
special หรืออย่างใด ทำไมถึงไม่มีเงาเรา
กระจก มันเป็นกระจก
กระจกไง อ้าว
ทำไมทะลุเข้าไปได้วะ
เฮ้ย Genius
เอ้ยเอาแล้วโดนผีเล่นงานแน่
เข้าโลกกระจกได้อ่ะ อะไรอ่ะ นี่มัน Mirror World โอ้ย
อันนี้คุณลุงเขาก็คือพูดว่าหนูขอถามทางไปสุสานหน่อยสิ ผู้หญิงก็ว่าสุสานไม่อยู่แถวนี้นะลุง
เอาแล้ว
เพื่ออะไร
โอ้โห อะไรสีฟ้า ฮ่าอ้าว หยิบได้ อ้าว กุญแจห้องแต่งตัว
เตรียมเจอผีนางรำ เปิดเข้าไปปุ๊บเป็น ห้องนาฏศิลป์อะไร
โอ้ไม่ได้ อ้าว แต่ทะลุไปนู่นแล้ว
เอาแค่มาหยิบกุญแจแล้วก็กลับเข้าไป
ต้องกลับ
ผมไม่ได้กลับง่ายๆ
ขากลับนี่ไม่น่าจะง่าย อุ๊ย ทำไมมีอะไรอีกแล้วอ่ะ ทำไมสีฟ้า สีฟ้าโล่ง สีฟ้าจ้าเลยเนี่ย หรือว่ามันก็เป็นจุด ที่ อ้าว รอบนี้มีเงาเราแล้วอ่ะ อุ้ย โห เจ้าบ่าวเจ้าสาว ถ่ายรูปให้ค่ะ ไม่มีด้วยค่ะ โอ้โห ไม่กล้าทะลุเข้าไปเลยค่ะ Ghostpedia อัปเดต
ผีงานแต่งงาน
อ้าว อ๋อ ลืม <laughs> มันต้องไป Ghostpedia จูริก เพนกันทิน Bride and Groom
ก็เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว ถูกเผาทั้งเป็น เพราะว่าประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยสงสัยว่าอาจจะเป็นพวกแม่มดพ่อมดอะไรเงี้ย
แม่มด ฮะ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวที่จัดงานแต่งนี้โดนเผาเหรอ
ก็เขาว่าอย่างนั้น
โอ้โห โหดร้ายจังอะ อ้าว อ้าว ทะลุไม่ได้ อย่างนี้ หายไปแล้วด้วย อย่าบอกนะว่าเดินกลับทางเดิมได้แล้วอะ คือมาเพื่อมาให้เห็นเลยใช่ไหม นั่นไง จริงด้วย ต้องกลับทางเดิมแล้ว เราไม่ได้เผานะ อย่าทำอะไรเรานะ
ผีที่โยนขว้างปาเข้าของอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ เป็นผีเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะ
ไม่ตรงนี้มัน เมื่อกี้มันมีสีฟ้าฟ้า อ้าวมันไม่ได้เนี่ย เนี่ยโอ้โหฟ้าแบบ ฟ้าเวอร์เลยอ่ะ โอ้โห
นี่ไง เขาอยากให้โดนอย่างนี้เนี่ย ต้องถ่ายทุกบานมั้ง
เอาสมิก้าต่อเลย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บถ่ายไม่ได้อ่ะ อ้าว อะไรอ่ะ หรือว่าต้องถ่ายเฉพาะไอ้บานที่เป็นสีแดง ไม่มีเรา ไงล่ะคะ หืม อ้าว
อาจจะบานเดียว
กระจกแตกแล้ว โห เฮ้ยเล่นสักขนลุกเลย ปรึดอยู่ดีๆก็อัดหน้ามาเฉย
อันนี้เขาเรียกว่า แจสกัม
หลอกแบบ แจสกัม <laughs> หลอกแบบแจสกัม
<laughs>
แน่ฟ้าอีกแล้วปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี ผมไม่ซ้ำไม่เล่นมุกซ้ำซากละ รู้แล้วจับไต่ได้แล้ว
จบ จบแล้ว เปิดประตู เอาไว้ให้ด้วย ห้องแต่งตัวคือห้องข้างล่างหรือเปล่า ไอห้องที่ตอนแรกเราเข้าไม่ได้มันล็อกอะ
เออห้องที่มีรูปภาพนั่นแหละ
ช่างเป็น ความมืดที่อึดอัดเสียเหลือเกิน แต่ว่า ไม่ว่าจะอึดอัดแค่ไหนก็ไม่สามารถหยุดลินดาของเราได้
ในรอบนี้กระจกตรงเนี้ย ตรงทางลงเนี่ยอาจจะมีบางอย่าง
ยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยอ่ะ เรากำลังจะมาสืบหาความจริงให้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่าต่อต้านสิ
เขาก็คงไม่ได้ต่อต้านหรอกเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไอ้ที่ต่อต้านเป็นคนอื่น
มาแล้วค่ะ กุญแจมาแล้วค่ะ เห็นแล้วนะ <laughs> เราได้กุญแจมาแล้วจะมาตั้น
โอ้โหกระจก
โอ้โห
สองห้อง นี่ไงคล้ายๆเครื่องดนตรี ตอนไม้แขวนเสื้อ เนี่ยเครื่องดนตรีใช่ไหม
ได้กุญ อู้ โอ้โห อย่านะเรารอแล้วนะ รอถ่ายเลยนะมาดิ จริงๆก็ออกมาสิคะ โอ๊ย ขี้โกง อุ้ย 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 เล่นโกง แบบนี้มันเล่นโกง ถ่ายได้ไหม ถ่ายเปล่าถ่ายเปล่า เอ้ย
เอาไว้ถ่ายโลกข้างนอกหรือเปล่า หรือถ่ายในกระจก
โอ้ย เดี๋ยวก่อนหน้าดำแล้ว อะไรเนี่ย
อาจจะได้ถ่ายในกระจกจริงก็ได้
อุ้ย ไม่เอาทีไม่เอาทีอย่าพึ่งเราเจ็บอยู่ เอ้ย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  เอ้ย <laughs> โอ้ยสงสัยต้องถ่ายข้างนอกจริงๆแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าจะถ่ายยังไงอะ มันถ่ายไม่ได้เนี่ย เฮ้ย อ๋อ เรียบร้อยแอะ
เนี่ยเมื่อกี้มันเป็นภาพซ่าๆมันก็ถ่ายข้างนอก ดูในกระจกแล้วก็หันไปถ่าย
เรียบร้อยเลย
ต้องดูในกระจกแล้วก็หัน
เข้าปีกแสงไปแล้ว คือพอเห็นเขาเริ่มพึบๆมาปุ๊บนี่ต้องถ่ายเลย
กลับมาบอสไฟต่อ
อ่า อ้าว นั่นแน่นั่นแน่ เรารู้ทันแล้วนะอุ๊ยขี้โกงอ่ะ อยู่ดีๆก็แวบมาเฉย หรือว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ๆกระจกก็ได้
กระจกไว้ดูตำแหน่งศัตรูที่โผล่มามากกว่า
นั่นแน่ นั่นแน่ อย่า อย่า ลบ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  อุ้ยแถวนี้แถวนี้แถวนี้แดง แดงเถือกเลย ไม่ได้หรอกฮะ ผีตัวเดิมครั้งเดียวพอ ได้ทริคมาจากพี่แล้วด้วย อย่าคิดว่าจะเล่นงานหนูได้ง่ายๆ หนูคือ ลินดา ราชินีแห่งการ ตบหลังดับพัวโมแต่พูดเป็นไงล่ะ พูดเยอะ พูดเยอะ เจอเขาให้ นั่นแน่ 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 ตรงไหนอะ ชูแวบ อุ๊ย จะโจรได้ด้วยเหรอ แน่ โอ้โห มาโผล่ข้างๆเลย นี้ เอ้ย เมื่อกี้ ฉีก ไม่โดน โอ้โห มีหลอก อ้าว เอ๊ะ เอ้า เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลย หรือว่าเราต้องห้ามอยู่กับที่ ต้องวิ่งไปเรื่อยๆ นึกว่าจะแบบโผล่มาตรงนู้นแล้วจะ พอมีสัญญาณเตือนให้ซะหน่อย ไม่มีเลย พุ่งมาต่อเฉย โอ้โห ผีกระโจน อ้าวมาไงเนี่ย
มารู้สึกเหมือนยิ่งถ่าย ห้องมันยิ่งพื้นหลัง
โอ้โห
ให้เราแบบจับภาพได้ยากขึ้นอ่ะ
มาวะ อ๋อ ใช่เลยแหละ แล้วหน้าจอเทาอย่างนี้มันยากนะเนี่ย เจ๊อยู่ตรงไหนแล้วจะไปเห็นได้ยังไงเนี่ยเอ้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 ยนี่ไงนี่ไงแล้ว โหแล้วดูกระจกอย่างมัว เฮ้ย โอ้โหดูยากมาก ตอนนี้นี่ดูยิ่งยากเลย
เปลี่ยนเป็นกล้องแล้วใช้แฟลชเรื่อยๆดีกว่าไหม
โอ้ยความคิดดีมากถ่ายได้ด้วยถ่ายได้ด้วย เอ้ยหน่อยแน่หน่อยแน่ว่าอย่าโกง โอ้โหแสง <laughs> โอ้ย เจอเงาเราเข้าไปเรียบร้อยโอ้ยแต่น่าจะเกือบใกล้แล้วมั้งเนี่ย
รู้สึกว่าพอกลับ
เมื่อกี้นี่คือแบบว่าใกล้จะล้มแล้ว
ออกมาห้องศัตรูก็ยังเป็นเหมือนเดิมแสดงว่าศัตรูน่าจะไม่ได้หนีด้วย เราแบบโกงได้ฝ่ายเดียว
แต่เรานี่สู่ขิตแบบไม่ยั้ง
เป็น ลินดา
เป็น
ไดยิ่งกว่าทไวส์
ลินดา อันไดอิง ได้ triple quadruple twice
มันน่าจะใช้คำว่า winner don't see guide อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืม
winner don't do drugs มันเกี่ยวอะไรกับเกมวะ
คือชนะ ชนะได้นี่อย่างแข็งแกร่ง ไม่ใช่อ่ะกลับมาเริ่มใหม่เลยอ่ะ
เออห้อง
หรือมันไม่เริ่มใหม่
แต่ห้องมันมืดนะกระจกมันก็ยังมืดอยู่อะ เออแต่อาจจะเริ่มใหม่จริงว่ะ
นี่ไง นี่ไง Woman in the Mirror เอาไม่เริ่มใหม่จริงด้วย สงสัยจะรู้ว่าน่าจะได้จะซีแหกันเยอะ
มันดูยากอะยิ่งภาพมืด
Ghostpedia อัปเดต Second Sister อ้าวนี่จริงเหรอเนี่ย
ๆอ๋อนี่คือคนที่สอง แสดงว่ามีกันสามคนเลย
อ๋อ Triplets and Deform
Cripple ก็ประมาณว่าแบบเหมือนกับร่างกายบิดงออะไรเงี้ย พี่น้องคนที่สองเนี่ยเดินไม่ได้นะแล้วก็พูดธรรมดาก็ไม่ได้ต่างหาก
คือ
แต่ยายเจ๊เนี่ยแหละที่หักคอใช่ไหมที่หักคอ
โอ้โห น่าจะใช่แหละ คุณเจ๊สิงห์เนี่ย คนนี้แหละมั้ง
หักคอ
หักเรา
อาจารย์ทิพย์เรา
หักเราไปหลายรอบเลย สูบซะเรานั่งสุดไปหลายครั้งเลยเชียว อะไรเนี่ย ทางเดินอย่างยาว เสียงไม่น่าไว้ใจดังตลอดเวลาเลย
อย่างน้อยก็มีเสียงดนตรีไทย
จัดการไปแล้วไง
แปลว่าชุดแดงเนี่ยน่าจะเป็น พี่สาวคนโตแน่เลย แล้วก็คนนี้คือคนที่สองแล้วก็ตุ๊กตานั่นน่ะคือคนที่สามเปล่า
ก็เป็นได้
ก็ดูแล้วตุ๊กตานั่นเหมือนกับน่าจะนิสัยดีที่สุดคือไม่ทำร้ายคนใช่ป่ะแล้วคนที่หนึ่งกับคนที่สองคือทำร้ายแต่คนที่หนึ่งก็ยังไม่เชิงทำร้ายแบบ 100%
แต่ว่า มีคนที่ดูคลิปเราแล้วเขาบอกว่าตอนที่เจอตุ๊กตา เขาไปตอบว่า <laughs> ตุ๊กตาโง่เอ้ย แล้วผลปรากฏก็คือ ไอลาโดนหักคอเลยหักคอตัวเองตาย
อ๋อเราก็เลยแต่อันนี้ก็เหมือนกับผีตุ๊กตาไม่ได้ทำร้ายไอลานะ ของเราอ่ะแค่
ก็เราไม่กวนประสาทเขาไง
เอา เอาตัวไอลาไปก็อาจจะได้ตัวไอลาคืนได้
เฮ้ยดูมีดอกกุหลาบด้วยอ่ะ อะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่มันห้องนอนในตำนาน มีกระจกอีกแล้ว มีกระจกทำไม
แต่ไม่น่ามีผีแล้วผีตายแล้วมั้งกระจกแตก
น่าจะมีวิธีอะไรบางอย่าง แต่ว่า เอาละ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรที่เราจะพักคลิปกันเอาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณผู้ที่รับชม แล้วก็ใครชอบเนี่ยฝากกด Subscribe ถ้าใจดีก็เอาไปกดแชร์ให้คนเห็นเพิ่มได้นะครับ สำหรับคลิปที่ 13 ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไป